อีก 10,000 บาทครับ ขออย่าเพิ่งลุกนะนางรำอย่าเพิ่งลุกดูพลุที่สวยงามครับ ขอได้เชิญท่านประธานในพิธีครับท่านนายอำเภอ ได้รับมอบงบประมาณนะครับ 10,000 บาทจากท่านสจ.วิรชาติทุ่งไผ่แหลม นะฮะ
เป็นพลุที่สวยงามจริงๆครับในค่ำคืนนี้
บอกท่านท่านบอกว่ามอบให้แล้วครับ 10,000 บาทเมื่อกี้นะฮะมอบให้แล้วครับต้องขอบคุณท่านสจ.วิรชาติทุ่งไผ่แหลมนะสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมา เขตเสิงสางเราท่านประสานมา200,000แล้วยังมอบส่วนตัวอีกนะฮะวันนี้
นอกจากนี้ท่านสนับสนุนในเรื่องของพลุนะฮะในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับท่านสจ.วิรชาติ
20,000 บาทครับจากสจ.กุยวิรชาติทุ่งไผ่แหลมฮะคุณเดือนเพ็ญแบะหลี 5,000 บาท คุณสมพงษ์ครูพุทธสนิทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสิงสาง 5,000 บาท บริษัท VP สตาร์ 2,000 จำกัด 5,000 บาทนะครับคุณจินตนาจันทเรชัยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา 3,000 บาทนะครับคุณจรัสกุศลนะครับสัตวแพทย์ชำนาญการ 1,000 บาท บริษัทแป้งมันราชสีมาจำกัดครับ 1,000 บาทห้างหุ้นส่วนจำกัดเสริงสางการสุราโดยคุณแอนนะ 1,000 บาท คุณสุพินชาสูงเนิน 500 บาท ร้านพรชัยอิเล็กทรอนิกส์ครับคุณสายบัวสายวัน 500 บาทอูถาวรการช่าง 500 บาท ร้านนวลอาร์ต 500 บาท ร้านเจ้านายอลูมิเนียม 500 บาท MP สระว่ายน้ำ 500 บาท คุณเบญจมาศพยุงศิลป์ 500 บาท คุณแม่เงียบคุณสุทินร้องกระโทก 1,000 บาท คุณวิรัตจรโตนสกอตนะฮะบริจาค 500 บาท คุณพรทิวาทบคัง 500 บาท คุณสุนทรพิเชษภูลี 500 บาท คุณพิมนิพายอดวงศา 1,000 บาท และก็วันนี้นะครับแสงสว่างไฟไม่มีตกทั้งงานย่าโม ได้รับเกียรติจากป้ากำนันวิรศักดิ์คุณแม่หน่อยดรยลดาหวังสุภกิจโกศลครับนำเครื่องปั่นนะฮะมาให้ทั้งงานครับไม่มีตกแน่นอนพร้อมด้วยท่านบริจาคนะฮะงบส่วนตัวอีก 25,000 บาท
ครับ
และก็ให้ตู้เย็นให้รางวัลอีก100 กว่าชิ้นครับที่มัจฉาพาโชค
ครับสำหรับผู้สนับสนุนพลุรวม